ช่วงนี้เองราคาที่มีการกะเกณฑ์กันมาราคาทองคำเหมือนจะคืนชีพนะครับแต่ถ้าเกิดมองไประยะยาวต่อไปแล้ววางใจได้หรือยังครับหรือว่าต้องมีการวางกลยุทธ์อย่างไรปัจจัยที่ต้องติดตามระยะต่อไปฮะ
ครับทางนี้เนี่ยถ้ามองไปยังคืนนี้แล้วก็มองไปยังสัปดาห์หน้านะครับต้องบอกว่ามีอุปสรรคหรือมีปัจจัยที่ต้องระมัดระวัง ทางนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นกระแสเกี่ยวกับ การเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐต้องบอกว่าหลายครั้งเนี่ยถูกเบรกแบบหัวทิ่มเลยนะครับจากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดแล้วก็ผู้ว่าการเฟดโดยเฉพาะคืนนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เฟดบุคคลสำคัญนะครับอย่างเช่นคุณมิเชลโบแมนนะครับเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็คุณไมเคิลบาร์ตรงนี้เนี่ยเป็นรองประธานเฟดแล้วก็เป็นผู้ว่าการเฟด ทั้งสองท่านเนี่ยมักจะมีการส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีในการคุมเข้มนโยบายการเงินนะครับหรือพูดง่ายๆว่าอาจจะส่งสัญญาณตรึงดอกเบี้ยเอาไว้ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าเงินเฟ้อจะลดระดับลงมาสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวหรือมีการส่งสัญญาณว่าถ้าเงินเฟ้อไม่ลงถึงระดับ สองเปอร์เซ็นต์ จะไม่ลดดอกเบี้ยลงนะครับ กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดดอกเบี้ยลงถึงสองครั้งของเฟดอาจจะเปลี่ยนไปทองคำอาจจะมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับปรับลงมาได้ครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงคืนนี้ประมาณสองทุ่มถึงประมาณเที่ยงคืนสามสิบนาทีอยากจะให้จับตาดูถ้อยแถลงของผู้ว่าการเฟดทั้งสองท่านนะครับซึ่งจะส่งผลต่อแนวโน้มการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ประกอบกับสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้บริโภคและก็ดัชนีราคาผู้ผลิตทั้ง ซี พี ไอ และ พี พี ไอ นะครับเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อสำคัญที่เฟดใช้ในการประกอบการตัดสินใจกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับรวมทั้งถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะยังอยู่ในระดับสูงปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะสร้างแรงขายกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้ครับดังนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยจังหวะที่ทองเด้งกลับหรือมีการดีดตัวกลับขึ้นมาใกล้ๆ
อืม
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้ายังยืนไม่ได้ ก็แนะนำแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงแต่ถ้าผ่านได้ก็ชะลอการขายไปที่ต้านถัดไป สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ การเข้าซื้อเนี่ยอาจจะรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ๆโซนแนวรับ สองพันสามร้อยสี่สิบหก สองพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถือว่าเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างปลอดภัยครับ
ค่ะค่ะ